โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆวัยรุ่น Free Fire ทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะทุกคนสำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านซีเลงสโตร์นะครับน้องๆซึ่งวันนี้ก็พี่ก็มีโค้ดมาแจกนะครับทุกคนก็วันนี้มีโค้ดตรงนี้นะหนึ่งโค้ดนะครับผมแล้วก็พี่จะเอาโค้ดไว้ให้ตรงนี้อีกหนึ่งโค้ดนะครับผมสำหรับใครที่มองไม่เห็นโค้ดนะครับเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้นะทุกคนตามนั้นเลยนะทุกคนมา ดูกันว่ามันใช้ได้อยู่เปล่านะผมสำเร็จครับยังแรงให้ยังใช้ได้อยู่นะทุกคนตามนั้นเลยครับนี่น้องๆรีบมาดูกันนะทุกคนนี่ครับทุกคนพี่ก็ได้เท่านี้เลยนะครับน้องๆ คือมัน ใส่ได้นะผมจำนวนจำกัดนะทุกคนจำนวนจำกัดจริงๆนะครับทุกคนก็รีบๆมารับไปนะครับผมแล้วก็ไปใช้นะครับทุกคน ก็เนี่ยผมก็จะวันนี้พี่จะมาดูเป็นสินค้าแนะนำนะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพามาดูเป็นหัวค้างคาวแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวจัดไปเลยครับผมหัวค้างคาวครับ นี่ฮะแร็กนาร็อกครับผมจัดไป นี่ครับทุกคนสำเร็จนะครับผมมันก็เด้งเข้ามาในหน้านี้นะทุกคนน้องๆไม่ต้องทำอะไรแล้วผมแค่จิ้มไปสีดำๆเนี่ยนะทุกคนเป็นไอดีเชื่อมเฟซนะครับเดี๋ยวเราน้องๆเอาไปใส่ได้เลยนะทุกคนไป เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันดีกว่านะทุกคนว่ามีอะไรบ้างนะแล้วก็จะมีหัวแร็กนาร็อกจริงหรือเปล่านะไปดูกันครับ โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนก็อยู่ในดีเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็จะเป็นหัวค้างคาวนะครับผม แล้วก็จะมีผ้าปิดปากลาวาครับผมมีอันนี้ด้วยนะทุกคน เป็นเสื้อของซาสึเกะนะครับผมกางเกงปีกนกสีฟ้า นะครับผมแล้วก็มีหมัดคาถานินจานะครับทุกคน มีตาทั้งป่องด้วยนะครับผม มีปืน up level ถึงสามกระบอกเลยนะผมไอดีนี้นะครับทุกคนมี เอ็ก แปด up level เจ็ดครับผมหนึ่งกระบอกนะครับทุกคนแล้วก็จะมีเป็นสกานะครับผม up level เจ็ดครับอีกหนึ่งกระบอกครับ นี่ฮะ แล้วก็จะมีนี่ครับทุกคนเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรไอซองยาวนะผม up level เจ็ดครับอีกหนึ่งกระบอก โคตรตึงครับทุกคน ประมาณนี้ครับทุกคนยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ สำหรับพิกัดนะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับทุกคน ใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์นะคะให้กดคำว่าล่าสุดนะครับทุกคนก็จะเห็นคอมเมนต์นะครับทุกคน นี่ <coughs> นี่ท่าเรียกปืนปึ้ง นี่ควบคุมปืนครับ ซองยาวซองเขียวนะทุกคน ประมาณนี้ครับมีห้าหัวใจด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะรีวิว ไอดีไหนอีกนะครับทุกคนก็เดี๋ยวลองดู นะครับผมวันนี้พี่ไปก่อนแล้วกันครับบ๊ายบายครับ